สัญจร ถ้ามีติดเก้าก็สิมาเก้าห้า แล้วก็คนค่ะ ส่วนนั้นให้ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะเนาะส่วนขัวเนื้อก็ใส่เกลือใส่นั่นลงไปแล้วค่ะ แต่ว่าแอดว่าข้างบนนี่สิ ถ้ามันติดศูนย์ก็สิศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ เมื่อคืนฝันอีกแล้วไหมพี่น้อง แอดฝันอีกแล้วเมื่อคืนฝัน ฝันดีอยู่ได้พี่แตนนะ ไปไล่คุบเอาเห็นเขาเจ้าไปไล่คุบแอดก็ไปหาเอาน้ำคือเขาเจ้าหันได้หลายหลาย มีแต่ตั๊กแตน ถ้าเก่ามากก็สิ ลงล่างบ่เก้าห้าบ่ เก้าห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่หรือเก้าหนึ่งนะ ตอน สายๆจักหน่อยแอดจะลงตำลาวให้ตอนบ่ายแอดจะลงชุดวินให้นะคะพี่น้องค่ะ ตอนบ่ายจะลง ออมหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยแซ่บๆค่ะมัน เนื้อติดมันติดเอ็นเฮาเนาะพี่น้อง น้องฝันเห็น แมลงเนาะฝันเห็นเอ่อ ฝันว่าเห็นเด็กน้อยไปไล่จับตั๊กแตน เมื่อคืนฝันอีกแล้วไหมพี่น้อง แอดฝันอีกแล้วเมื่อคืนฝัน ฝันดีอยู่ได้พี่น้องถ้าเก้ามีก็สิเก้าหาท่านแล้วพี่น้อง ก้นหัวนัวๆค่ะ เข้าเนื้อนัวๆเลยนะคะ ให้เข้าเนื้อเฮานัวๆก็ไปหาถุงมามันหล่นออกเนาะหล่นออกบัดนี้ไปเก็บใส่ มันไปกุ้งมันเนี่ยพี่น้องเป็นกุ้ง <laughs> เป็นกุ้งพะนะเป็นกุ้งแล้วก็มาใส่ คั่วให้หอมค่ะ สัญจร ถ้ามีติดเก้าก็สิมาเก้าห้า ถ้าเก้ามีก็สิเก้าห้าท่านแล้วพี่น้อง ก้น คั่วไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จัดไปโลดเด้อรัฐบาล เป็นหวย แต่ว่าแอดว่าข้างบนนี่สิ ถ้ามันติดศูนย์ก็สิศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ ทายทั้งไหนก็ควร ทายทั้งใดก็ควรคือเก่าพี่น้องเอ้ยนะ ศูนย์จะขึ้นบนอีกไหม จะเป็นเลขหาบบออาจจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะถ้าเลขหาบมากก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ด หรือว่าเจ็ดแสบพี่น้อง คนบัดนี้พี่น้องค่ะ โอ้ควนคุยคุย ขอให้โชคดีค่ะ แตนนะ ไปไล่คุบเอาเห็นเขาเจ้าไปไล่คุบแอดก็ไปหาเอาน้ำคือเขาเจ้าหันได้หลายหลาย มีแต่ตั๊กแตน จัดไปรถเด้อรัฐบาล เป็นหวยสัญจร อันนี้ติดเก่าก็สิมาเก่าหาคล้ายๆว่าคือยามฝนตกไหมพี่น้อง คล้ายๆว่ายามฝนตก คั่วไปเรื่อยๆคั่วให้หอม คั่วห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยเอาหยอดปลาร้าลงไปจักหน่อยค่ะ เพื่อความนัว หยอดปลาร้าลงไปนิดหน่อย แล้วก็ เมื่อคืนฝันอีกแล้วไหมพี่น้อง แอดฝันอีกแล้วเมื่อคืนฝัน ฝันดีอยู่ได้พี่น้องฝันเห็น แมลงเนาะฝันเห็นเอ่อ ฝันว่าเห็นเด็กน้อยไปไล่จับตั๊กแตน แตนนะ ไปไล่คุบเอาเห็นเขาเจ้าไปไล่คุบแอดก็ไปหาเอาน้ำคือเขาเจ้าหันได้หลายหลาย มีแต่ตั๊กแตน คั่วไปเรื่อยๆคั่วให้หอม แซ่บพี่น้อง คนบัดนี้พี่น้องค่ะ โอ้ควนคุยคุย เริ่มคั่วเขาอันหน่อไม้ส้มหอมห่วยๆพี่น้อง จัดไปค่ะถ้าชอบเนาะพี่น้องเนาะ เรามาเติมน้ำค่ะวันนี้เนาะ ศูนย์จะขึ้นบนอีกไหม จะเป็นเลขหาบบออาจจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะถ้าเลขหาบมากก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ด หรือว่าเจ็ด คั่วให้หอมหอมศูนย์จะขึ้นบนอีกไหม จะเป็นเลขหาบบออาจจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะถ้าเลขหาบมากก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ด หรือว่าเจ็ดพี่น้องเอ้ย คั่วให้แห้งก่อนค่ะพี่น้องค่ะเราก็ใส่รสดีลงไปพี่น้อง เพราะว่าเราสิได้คั่วมันสิได้เข้าเนื้อเนาะพี่น้องเนาะเข้าเนื้อสิได้นัวค่ะพี่น้อง ถ้าเก้ามีก็สิเก้าหาท่านแล้วพี่น้อง คน จัดไปค่ะถ้าชอบเนาะพี่น้องเนาะ เรามาเติมน้ำค่ะวันนี้เนาะ คั่วให้หอมหอม มีศูนย์แน่นอนล่ะพี่น้องศูนย์สิอยู่บนบ่ พี่น้องเอ้ย คั่วให้แห้งก่อนค่ะพี่น้องค่ะเราก็ใส่รสดีลงไปพี่น้อง เพราะว่าเราสิได้คั่วมันสิได้เข้าเนื้อเนาะพี่น้องเนาะเข้าเนื้อไปหาถุงมันมันหล่นออกเนาะหล่นออกบัดนี้ไปเก็บใส่ มันไปกุ้งมันเนี่ยพี่น้องเป็นกุ้ง <laughs> เป็นกุ้งพะนะเป็นกุ้งแล้วก็มาใส่พี่น้องเอ้ย คั่วให้แห้งก่อนค่ะพี่น้องค่ะเราก็ใส่รสดีลงไปพี่น้อง เพราะว่าเราสิได้คั่วมันสิได้เข้าเนื้อเนาะพี่น้องเนาะเข้าเนื้อเราก็มาชิมเราก็ใส่ ผักอีตูค่ะ นะคะพี่น้อง แซ่บๆค่ะพี่น้อง จัดไปค่ะถ้าชอบเนาะพี่น้องเนาะ เรามาเติมน้ำค่ะวันนี้เนาะ โอ้ยแต่แซ่บป่ะพี่น้อง จัดไปโลดเมื่อนี้หลายหลายว่าซั่นตั๊กแตน ปานนี้สิมีเด็กน้อยสองคน สิมาขนนั่น ถุงแอดว่าซั่นบัดนี้เหี่ยออก ได้ไป คั่วให้หอมหอมพี่น้องมื้อนี้พามาเฮ็ดกับข้าวอ่อม ไม้ส้ม นี่หน่อไม้ส้มเฮาค่ะพี่น้องค่ะ คนห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย เอาหยอดปลาร้าลงไปจักหน่อยค่ะ เพื่อความนัว หยอดปลาร้าลงไปนิดหน่อย แล้วก็ห่วยห่วยมึงนะ คนห่วยห่วยจะได้นัวค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาเติมน้ำค่ะพี่น้อง เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำลงโคกเข้านี่แหละ ที่เขาตำนี่แหละค่ะพี่น้องตำลงไปก็ล่อ ให้เดือด จัดไปค่ะ ถ้าชอบเนาะพี่น้องเนาะ เรามาเติมน้ำค่ะวันนี้เนาะ